สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำในมาตรากมกันนะคะ ค่ะ มาตรากมก็คือคำที่มีมอม้าสะกดนั่นเอง เช่นคำว่า มะขาม ชามแกง นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 22 แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ตั้งแต่คำว่า มะขาม ชามแกง จนถึงคำว่า ออมสินนะคะ ค่ะ หลังจากนักเรียนอ่านคำในหน้า 22 แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 22 23 ในหัวข้อที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำมาด้วยนะคะ
แม่กม คือคำที่มีเสียงมอเป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่กม ชาม มาจาก ชอช้าง ประสม สระอา และ มอม้า อ่านว่า ชอ อา มอ ชาม ขิม มาจาก ขอไข่ ประสม สระอิ และ มอม้า อ่านว่า ขอ อิ มอ ขิม เทียม มาจาก ทอทหาร ประสม สระเอีย และ มอม้า อ่านว่า ทอ เอีย มอ เทียม หอม มาจาก หอหีบ ประสม สระอ และ มอม้า อ่านว่า หอ อ มอ หอม โสม มาจาก สอเสือ ประสม สระโอ และ มอม้า อ่านว่า สอ โอ มอ โสม ยืม มาจาก ยอยักษ์ ประสม สระอือ และ มอม้า อ่านว่า ยอ อือ มอ ยืม